เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสิบสาม มาพูดถึงสถานการณ์ของนักเตะรายหนึ่งนะครับของนักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างคริสเตียนอีริคเซนนะครับที่ต้องบอกว่าพักหลังๆนี่ตกเป็นตัวสำรองแม้ว่าจะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บก็ตามแต่นะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะสอดแทรกตัวจริงได้ทว่าล่าสุดทางด้านของคริสเตียนอีริคเซนนะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าตนเองรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจนะครับกับตำแหน่งมานั่งสำรองเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าต้องการที่จะลงสนามให้มากกว่านี้แล้วก็ได้มีการพูดคุยนะครับเปิดอกกับทางด้านของเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยที่ทางด้านของคริสเตียนอีริคเซนได้มีการระบุนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยเคยบอกแล้วว่าผมไม่พอใจที่ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับผมได้คุยกับทางด้านของเอริค เทนฮากเกี่ยวกับความไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและก็อยากเล่นให้มากที่สุดแต่ผมก็พร้อมจะลงเล่นนะครับและก็จำเป็นที่จะพร้อมทำเพื่อทีมอยู่เสมอจะเป็นแบบนั้นตลอดไปเขาบอกว่านี่คือที่อ่านี่คือทีมที่เขาเลือกและคอบบี้ไมนูอันนี้พูดถึงสถานการณ์ของคอบบี้ไมนูด้วยนะครับกำลังทำผลงานได้ดีที่สำคัญกองกลางคนสำคัญคนอื่นๆก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นดังนั้นมันมีการแข่งขันที่เยอะมากในตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเล่นกับทีมชั้นนำมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่มีการแข่งขันภายในทีมแน่นอนว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะกังวลนะครับในเรื่องของอนาคตระยะยาวนะฮะเพราะผมอยากจะลงเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เป็นเรื่องปกติที่คุณไม่อยากจะนั่งเป็นตัวสำรองตลอดเวลานี่คือสิ่งที่ทางด้านของเอสคริสเตียนอีริคเซนนะครับได้มีการระบุไว้นะครับพูดถึงสถานการณ์ของตัวเองกับทีมณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าใจนะครับผมเข้าใจมุมมองของคริสเตียนอีริคเซนมากๆนะครับที่ตอนนี้ไม่พอใจกับการตกเป็นตัวสำรองโดยเฉพาะการเป็นตัวสำรองให้กับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูที่ตอนนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เข้าใจทางด้านของเอริค เทนฮากด้วยที่ต้องการใช้เจ้าหนูคอบบี้ไมนูเพราะว่าตอนนี้กำลังสดนั่นเองรวมไปถึงอายุอานามของคริสเตียนอีริคเซนที่ต้องบอกว่าพอเข้าเลขหลักสามแล้วก็ตัวเขาก็เคยวูบคาสนามเมื่อตอนยูโรครั้งที่ผ่านมาก็เลยทำให้เรื่องของสภาพร่างกายนั้นอาจจะไม่พร้อมกับการเล่นในสนามตลอด เก้าสิบ นาทีดังนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามอนาคตของคริสเตียนอีริคเซนกันต่อไปว่าจบซีซั่นนี้เขาจะขอย้ายทีมหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเขาก็ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเป็นฟรีเอเย่นต์นะครับหลังจากที่หมดสัญญากับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปเมื่อสองซีซั่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจบซีซั่นนี้หลังจากที่จบยูโรอนาคตของคริสเตียนอีริคเซนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนใส่สามวันนี้ผมขอตัวเลยก่อนสวัสดีครับ